อย่าเลยอย่าเลย อย่าไปพูดแล้วมาเปลี่ยนอยู่รถอยู่ไหนอ่ะ เปลี่ยนรถจากไหนล่ะเพชรบุรีใช่ไหม
เปลี่ยนหรอก ไปโน่นเลย เปลี่ยนโน่นเลยครับ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจาก จากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีลำปางค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้ท่านอาจจะได้รับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณค่ะ